สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาประเดิม คลิปแรกของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับผม สองห้าหกหก นะครับผม ก็นำ ก็มานำเสนอสูตร เลขกำลังวันเหมือนเดิมนะครับผม ให้มาดูเป็นหลักฐานงวดก่อนนะครับหนึ่งเก้าเต็มเต็มนะครับผม เลขวิ่งก็ เข้า แต่บนเป็นล่างล่างเป็นบนนะครับผม ก็มาดูงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมเลยนะครับผม เลขกำลังวัน งวดนี้ก็ออกวันอังคารเหมือนเดิมนะครับผม ก็มีสามมีห้ามีหนึ่งนะครับผม วิ่งบนมีสามมีห้า จับคู่ให้สามตัวมี ห้าหกสี่ สี่หกสาม หนึ่ง ห้าสอง เก้าหนึ่งหก แปดสามเก้านะครับผม สองตัวบนมีหนึ่งหก สามเก้า ห้าสาม หนึ่งสี่ สองห้านะครับผม ทางช่องก็จะ ชอบตัวนี้นะครับผม ชอบเป็นส่วนตัวนะครับผม ก็มาดูแนวทางล่างเลยนะครับผม วิ่งล่างมีหนึ่งมีเจ็ด จับคู่ให้สองตัวมี เจ็ดสาม หนึ่งสาม ศูนย์สาม ศูนย์แปด ห้าเจ็ดนะครับผม ก็วันที่สิบหกเดือนห้าหกหกนะครับผม ไพทูรย์พารวยนะครับผม ใครมีสูตรเด็ดสูตรดังที่จะมานำเสนอก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สอง แปดนะครับผม มีสูตรเด็ดสูตรดังเข้าดีๆก็โทรมา หาทางช่องได้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับผม ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับผมทางช่องก็คำนวณสุดฝีมือแล้วนะครับผม ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ ลูกกลมๆไม่แน่นอนนะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม โปรดใช้วินิจพิจารณานะครับผม ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหน ให้สมใจทุกประการนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ทางช่องก็จะสัญญาจะหาสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ให้พิจารณากันทุกงวดนะครับผม ก็สวัสดีครับ